ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้มาพ้อกับเอซังอีกแล้วครับ มื้อนี้เอซังจะมาบอกเงินเดือนว่าเงินเดือนได้เท่าใดครับผม ก็บ่เกินเดือนเดือนห้าครับ เดือนนี้เดือนหกแล้วครับเนาะ ก็บ่เกินเดือนห้าครับผม ก็ได้ส่ำส่ำกันครับผม ก็บ่มีโอคือเก่าเหมือนเดิมครับผม แต่ว่าก็หักหลายคือเก่าครับผม เดือนนี้ก็เดือนหกแล้วครับ เดือนหก เนี่ยมาเบิ่งครับว่าเงินเดือนเอซังจะได้ส่ำใดครับผม เดือนนี้ก็คือเก่าครับ มีโอสี่ชั่วโมงครับ โอทีสี่ชั่วโมง โอทีสี่ชั่วโมงนี่ก็สี่พันเลยครับ ชั่วโมงละพันครับผม พันเยนนะครับเนาะ พันเยน คันเงินเราตอนนี้ก็เรตอยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดครับผม ตอนนี้เรตก็อยู่ที่ยี่สิบแปดครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งเงินเดือนของเอซังกันเลยครับผม เงินเดือนเดือนหกของเอซังครับ ครับผม เดือนหกเนาะครับเนาะ เงินเดือนเดือนหกคือเก่าเหมือนเดิมครับผม เงินเดือนเราเบิ่งยอดยอดรวมนะครับเนาะ เงินเดือนยอดรวมของเอซังเดือนนี้ได้ได้แสนห้าเยนครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสองเยนครับผม อันนี้เป็นเงินเยนเนาะครับเนาะ เป็นเงินเยน ถ้าเราตีเป็นเงินไทย ตอนนี้วันที่ มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าครับผม วันที่ยี่สิบห้าเรตก็น่าจะอยู่ที่ยี่สิบแปด เดี๋ยวผมเบิ่งเบิ่งเรตเงินมื้อนี้ให้ครับผม เรตเงินมื้อนี้ของบัตร เอส บี ไอ ครับผม เอส บี ไอ Remit ของบัตรส่งเงิน เรามาเบิ่งครับว่าเรตเงินมื้อนี้จะส่ำใดครับ เรตเงินมื้อนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด สี่สิบสามสตางค์ครับผม ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด สี่สิบสามสตางค์นี่คือหมายถึงว่าหนึ่ง หนึ่งแสนเยน ถ้าเราไปแลกหนึ่งแสนเยนนะครับเนาะ ไปแลกก็สิได้เงินไทยอยู่ประมาณสองหมื่นแปดครับผม สองหมื่นแปด แล้วเรามาเบิ่งว่าเอซังได้ เอซังในยอด ยอดรวมของเอซังน่ะ ก็คือได้หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสองเยน อันนี้คือเงินเงินทั้งหมดที่เอซังได้ครับผมเนาะ บัดนี้มาเบิ่งเงินหักครับ ก็คือเก่าครับ หักค่าบ้าน ค่าไฟ ค่าแก๊ส ก็คือหักทุกอย่าง หักทุกอย่างรวม หกหมื่น หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เยนครับผม หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เยน อันนี้คือเงินหักครับผม บัดนี้มาเบิ่งเงิน เงินได้กับเงินหัก เงินได้กับเงินหัก เสร็จไปแล้ว เอซังจะได้เป็นเงินสุทธิ เงินสุทธิที่เอซังได้ก็คือ เก้าหมื่น เก้าหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบแปด เยนครับผม อันนี้คือเงินสุทธิครับ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบแปด เยนครับผม ถ้าตีเป็นเงิน เงินไทยนะครับเนาะ ก็บ่ถึง สองหมื่นแปดพัน ครับผม แต่ว่าบ่แม่นว่าเราจะส่งกลับบ้านหมดเดะครับ บ่แม่นว่าเราจะส่งกลับบ้านทั้ง ทั้งเก้าหมื่นเยนนี่ เป็นไปบ่ได้ครับ คือเราต้องเก็บไว้ใช้เนาะ เก็บไว้ใช้ในญี่ปุ่นเราอีก บ่รู้ว่าไผสิเก็บได้ส่ำใด หรือว่าไผจะส่งกลับบ้านหลายส่ำใด อันนี้ก็แล้วแต่ค่าใช้จ่ายของแต่ละคนในญี่ปุ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้คือเอซังก็มาเว้าให้ฟัง ให้พ่อแม่พี่น้องฟังครับว่าเงินเดือนน่ะ เงินเดือนเดือนนี้คือเดือนหกครับ เดือนหกปี สองศูนย์สองศูนย์ คือปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบ นะครับเนาะ ปี สองพันยี่สิบ สองศูนย์สองศูนย์ ครับผม ของเดือนหก ทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นมาแบบถูกต้องตามกฎหมายครับผม หรือว่ามาในนามนักศึกษาฝึกงานจิตชูเซครับผม จั่งใดเดือนนี้เอซังก็ไปแล้วครับ มาบอกพ่อแม่พี่น้องครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ